สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำค่ะ เป็นต้นพันธุ์ในฤดูแล้งนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมมันขี้เหร่จังเลย ทำไมมันแตกต่างจากช่วงเอ่อ พฤษภามิถุนายนนะคะ ก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เขาเนี่ยเพิ่งจะแตกกอใหม่ขึ้นมา แล้วก็แล้งด้วย <laughs> มันก็เลยเล็กนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงที่ว่าเราเก็บหน่อสะสมอาหารไปกินนะคะ ทำแต่ว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะทุกคนขอแค่เขามีข้อตานะคะ มีรากนิดหน่อย นะจริงๆแล้วเวลาที่เราตัดออกมาใหม่ๆเนี่ยคือรากจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราก็ทำการตัดนะคะ เพื่อที่ว่าให้เขาไม่มีรากเยอะเกินไป เพราะถึงยังไงเขาก็จะงอกใหม่อยู่ดีนะคะ ซึ่งเวลาที่เรานำไปปลูกนะคะ เขาไม่ได้เจริญเติบโตจากรากเดิมนะคะ เขาจะแตกรากใหม่ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เพราะนั้นต้นพันธุ์ที่เราจะส่งให้คุณลูกค้าหรือว่าให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือต้นพันธุ์ที่เรานำขึ้นจากน้ำนะคะนำขึ้นจากกอมาแล้วสามวันนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ มีใบตรงนี้แห้ง ถ้าคุณลูกค้ารับไปแล้วใบตรงนี้แห้ง ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ แล้วก็ตอนปลูกไม่ต้องดึงออกนะคะ ดำๆนี่คือไม่ต้องดึงออก เพราะว่า ตรงนี้ค่ะ เขาจะแตกหน่อออกมาข้างกับใบพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดึงออกเลยนะคะ แบบนี้ต้นเล็กก็สามารถปลูกได้นะคะ ซึ่งแต่ก่อนที่นำมาเนี่ยเล็กกว่านี้นะคะนำมาขยายพันธุ์ที่ไร่อะค่ะ ก่อนที่จะมีแปลงหน่อไม้น้ำ สามสี่ไร่ก็มาจากเล็กๆนั่นแหละค่ะทุกคน ถามว่าเกิดไหมเกิดค่ะ แต่ถามว่าสวยไหมก็คือบอกตามตรงด้วยความจริงใจนะคะ ว่ามันไม่สวยแต่เกิดนะคะ เพราะฤดูนี้เขาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะสวยๆนี่ก็คือช่วงพฤษภามิถุนายนนะคะ ซึ่งช่วงนั้นเขาจะสวยลำต้นจะเขียวอวบนะคะ อันนี้ถามว่าทำไมดำเขาไม่ได้ดำจากต้นเขานะคะ ทุกคนมันเอ่อเขาดำจากน้ำนะคะ น้ำที่แช่ค่ะ แล้วเอ่อเป็นตะกอนน้ำแล้วพอน้ำลดมันก็เลยมีคราบตะไคร่แบบนี้ค่ะ ปลูกเกิดไหมเกิดนะคะ สามารถแตกกอได้ เนี่ยค่ะแล้วก็ปักลงไปในดินที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นดินที่เราผสมน้ำไว้ในกระมังหรือว่าตามตลิ่งนะคะ ตามแปลงนาก็ได้นะคะ ปักลงไปนะลึกประมาณเท่านี้นะคะ เท่านี้ ประมาณสองข้อนิ้วมือนะคะ ทุกคน ก็หลังจากนั้นก็รอค่ะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ เวลาที่คุณลูกค้าได้รับไปนะคะ ก็นำไปแช่น้ำไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นพันธุ์ที่เรา เอ่อ แช่น้ำไว้ นานมากนะคะ ไม่ได้ปลูก ถามว่าตายไหม ไม่ตายนะทุกคน นี่นะคะ รากเขาก็จะเดิน รากใหม่เขาจะมา เนี่ย อย่างนี้ค่ะ ปักไว้ไม่ตายนะคะ นี่ค่ะ รากใหม่เขาจะมา ทุกคนเห็นไหมคะ ก็ไม่โฟกัส อ่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เพราะนั้นสบายใจได้นะคะว่า เอ่อ อันนี้คือค่อนข้างแห้งเราไม่ส่งนะคะ เราจะส่งที่ตัดสดใหม่เท่านั้นนะคะ กรณีที่เพื่อนๆไม่มีแปลงนานะคะ อยากจะปักลงในถังนะคะ ก็ย่อมได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถังละหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ กระมังละหนึ่งต้นเท่านั้นไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะแตกกอใหญ่เอง เนี่ยค่ะ สีเขียวๆนี่คือเราเติมแหนแดงลงไปนะคะ เราเลี้ยงแหนด้วยเพราะว่าอ่างแหนโดนทุบนะคะ ก็เลยเอามาฝากๆไว้แถวนี้ นะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจสั่งต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะคะ ก็สามารถทักมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ หรือว่า หรือว่าเพื่อนๆจะเอ่อ แอดไลน์นะคะ มาได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ในเพจ Facebook นะคะ เพจบ้านไร่ลุงสนิทนะคะ หรือจะติดตาม Facebook Facebook ส่วนตัวของก้าได้นะคะ ตาม ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ มาแอดเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีอะไรก็คุยกันได้ค่ะสำหรับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะคะ รวมไปถึงพืชพันธุ์อื่นๆนะคะ ที่แปลกๆที่ทางไร่เราพยายามสรรหามาปลูกนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สนใจก็สั่งได้ค่ะ ราคาเดิม ราคามิตรภาพ ทักมาคุยกันได้ แจกแถมเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ